สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Elmendorf อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับช่อง Elmendorf ครับคือหลังจากที่มีคุณผู้ชมคอมเมนต์ถามเรื่องสูตรเหยื่อที่ผมใช้ในการตกปลาไนนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสว่ามาทำให้ดูเลยครับหลังจากที่รับปากไปตั้งนานเลยครับกว่าจะได้ทำครับผมยังไงก็ขอโทษนะครับที่ต้องรอนานครับวันนี้มาทำให้ดูเลยครับผม แล้วก็มีคนถามว่าสูตร เหยื่อที่ใช้ในการตกปลาไนมีอะไรบ้างข้าวโพดที่ใช้ในการตกปลาไนควรจะเป็นสุกหรือเป็นดิบนะครับวันนี้ผมก็รวบรวมมาให้อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการหมัก เหยื่อที่ใช้ในการตกปลาไนที่นิยมใช้ในอเมริกานะครับผม ส่วนผสมก็มีข้าวโพดน้ำเปล่าแล้วก็ oatmeal ผงสตรอเบอรี่ครับ อาจจะเป็นผงสตรอเบอรี่ ผงเชอร์รี่ผงส้มผงแอปเปิลผงอะไรก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่แต่ละที่ที่ไปตกว่าปลาแต่ละที่มันอาจจะมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันก็ ไปประยุกต์ใช้นะครับผม โอเคครับมาเริ่มต้นกันเลยครับ เริ่มต้นแล้วคืออุปกรณ์ก็จะมี มีดครับมีดที่ใช้ในการหั่น ข้าวโพดครับข้าวโพดผมแนะนำนิดนึงนะข้าวโพดที่ใช้นะครับเป็นขอแนะนำให้เป็นข้าวโพดสดนะครับเพราะว่า มันจะอยู่ได้นานกว่าแล้วจะมีกลิ่นมากกว่าข้าวโพดที่เป็นที่ข้าวโพดกระป๋องหรือว่าข้าวโพดที่สุกมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ข้าวโพดกระป๋องไม่ได้นะครับกรณีที่ไม่มีจริงๆก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเลือกได้แนะนำว่าควรจะเป็นข้าวโพดสดมากกว่าครับจะดีกว่าครับโอเคครับผม แล้วก็หากล่องหาถังอะไรครับแต่ถ้าไม่มี กรณีที่ฉุกเฉินหรือว่าไปถึงหมายแล้วลืมกล่องลืมอะไรใช้ถุงก๊อบแก๊บก็ได้นะครับ ครับผมมาลุยกันเลยครับ ปึ๊บ หั่นลงไปก่อนเลยครับ นี่ครับหน้าตาออกมาประมาณนี้เสร็จปุ๊บข้าวโอ๊ตนี่ ผมมีสิ่งที่แนะนำนะควรจะเป็น ไอแบบที่แบบ cook in minute หรือว่าชนิดที่แบบอืดไวครับ เทลงไปครับ โอ้ ตามด้วยผงสตรอเบอรี่ครับ ฉีกไปเลย โอ้ยหอมมากเลยผงสตรอเบอรี่ พอเขาเริ่มเข้าที่เนี่ยเติมน้ำเข้าไปครับ ครับ ค่อยๆเติมเข้าไปนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือหน้าตาของเหยื่อสูตรที่ใช้ตกปลาไนในอเมริกานะครับ ขั้นตอนของการหมักเหยื่อก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการผูกชุดสายหน้าที่ใช้ในการตกปลาไนที่ผมใช้นะครับโอเคครับไปดูกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการ ผูกชุดสายหน้าที่ผมใช้ในการตกปลาไนนะครับ ส่วนตะขอก็เป็นตะขอ cycle hook ครับ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับชุดสายหน้าที่ผมใช้ครับนี่ครับ ส่วนการปั้นเหยื่อนะครับ ก็เหมือนกับเหยื่อทั่วๆไปที่ใช้ในการตกปลาหน้าดินนะครับ ขยำขยำให้ได้ที่ เสร็จปุ๊บ ก็ประกบเข้าไปเลยครับแฟบ เลขใหญ่นี่แล้วแต่ความชอบครับ ครับแล้วก็ส่วนนี้ข้าวโพดก็ ครับเราก็คล้องเข้าไป สัก 3-4 เมตรครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บ คล้องเข้ากับตัวเหยื่อที่เราปั้นไปครับนี่ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ ลงเบ็ดได้เลยครับนี่ครับ จากการสังเกตของผมนะครับ เท่าที่มาที่นี่นะครับ ที่ผมตกปลาในอเมริกาเวลาที่ได้คือช่วงเวลาประมาณสักหัวค่ำครับ หัวค่ำถึงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ